สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ วันนี้ครับอยู่กับเกม Just Survive นะครับผม เป็นเกมมือถือเอาชีวิตรอดนะผมออฟไลน์นะผมไม่ใช่เน็ตครับผม อันนี้เป็นเกมมือถือนะ ไม่ใช่เกมคอมอย่างไรครับผม อันนี้ผมมีเปิดนะครับ ก็เห็นว่าตัวเกมมาอัปเดตผมก็เลย เอามาแนะนำนะครับผม ก็คือในระบบของภาพกราฟิก แล้วก็อะไรใหม่ๆเยอะเลยนะครับผม อันนี้ผมมีเปิดนะเนี่ย อะไรใหม่ๆเยอะแยะมากมายเลยนะครับผม เกมนี้ผมก็เล่นไปสักระยะหนึ่งแล้วแหละนะครับผม คือก็เล่นไม่ได้หนาอะไรมากครับผม เกมเนี้ยมันจะมีส่วนของ ตัดไม้นะครับขวานตัดไม้ที่ขุดหินนะผมเนี่ยที่ขุดหิน นะครับผม อันนี้ปกติตั้งค่ากราฟิกจะอยู่บนบริเวณแผนที่นะครับผมกดไปปุ๊บมันก็ว่า setting นะครับผม มันจะมีพวกนี้นะ ปรับภาพกราฟิกได้ผม จะปรับสูงต่ำกลางอะไรก็ว่าไปนะครับ เนี่ยดูภาพต่ำนะครับผม ทุกคนไม่ต้องขยี้ตาครับผมโอ้โห <coughs> แบบเกมมันจะลื่นมากเลยนะ <coughs> ดูดิครับโอ้โหเกมลื่นมากเลย คือแบบแต่ก็เหมาะนะผมที่ไม่กินสเปคเครื่องนะ อันนี้ปรับกราฟิกต่ำ แต่ถ้าเกิดเป็น ปานกลางล่ะ เนี่ยแบบโอเคปานกลางเริ่มมีต้นไม้มีอะไรชัดขึ้นแล้วนะครับผม โอ้ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ถ้าเกิดปรับสุดนะผมเนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้มีพื้นหญ้านะครับผม ไม่มั่นใจว่าเกมนี้กินสเปคเครื่องหรือเปล่านะผม เพราะว่าตอนที่ผมเล่นไปอะผมมันไม่แหลกเลยนะ แต่อาจจะมีกระตุกกระตุกบ้างครับผมเพราะว่า ผม เวลาอัดคลิปผมมันจะแหลกๆนะครับผม เอ๊ะไหนวะนั่น น่าจะเป็น โคนป่าเดี๋ยวคาบของก่อนนะครับผมเกมนี้คือเกมเอาชีวิตรอดที่ผมสามารถคาบของตามได้ครับผม กินอาหาร กดตรงรูปกระป๋องอาหารนะผมจากนั้นก็กด สีแถบสีแดงข้างบนนะผม มันก็จะเต็มให้ครับ มาดิ ตายผม อันนี้มา ไม่ไงอุ้ยอุ้ยยังไม่ตาย โอ้ยยังไม่ตายอีกเอ้ย เกินไปแล้วโอ้โห เปลืองที่สุดแล้วครับคนเนี้ย เก็บของเก็บของ ยังไม่ตายอีกโอ้โหเมื่อกี้ปาไปตั้งหลายนัดครับผมยังไม่ตายเลยโอ้โห เก็บของมีอะไรบ้าง มีพยาบาลนะผม มีกระสุน ใส่หมวก อะไรเนี่ยมีไม้เบสบอลด้วยนะ ใช่ไม่ใช่ไม้เบสบอลดิมันเป็น แบบ ที่เอาไว้แบบว่า เอาไว้ตีแบบ มันน่าจะเป็นไม้เบสบอลสมัยยุคหินนะ อันเนี้ยไม่ต้องแล้วผมไร้ประโยชน์ ไอ้เนื้อ เก็บมาผม อันนี้ทิ้งไป เนื้อสดแล้วก็กินได้นะครับผม อันนี้คือผมย่างเนื้ออยู่นะ เราไป อย่าเพิ่ง ไปผม เกมนี้คือมันจะมีแบบเครื่องบินนะผมเครื่องบินมันจะทิ้ง airdrop ลงมาให้ครับผมแล้วก็ต้องไปเก็บนะ ไม่เก็บก็คืออาจจะไม่ได้ของดีๆครับผม เหมือนผมไง มีปืนมีกรอบกระป๋องอาหารมีอะไรต่างๆนานาครับผม เนี่ยแล้วก็เอามาตีผม หมดแล้ว โชคดีผมมีสำรองอยู่ครับผมก็เลยตีได้ ตีต่อได้ผม เก็บหินไปด้วยผมเอาไปคาบของต่างๆครับผม อ๋อคืนนี้นี่เอง ขอตัดไม้ก่อนนะผมเพราะผมจะเก็บไปสร้างบ้านนะสร้างบ้านคือเนี่ยมาเป็นแผ่นกระดาษนะผม เราห้ามตายเด็ดขาดนะตายปุ๊บเนี่ยของหายหมดนะผมโอ้โห บอกเลยครับว่า ขี้เกียจหาของใหม่ครับผม ดูดิ ไม่ใช่เดี๋ยวก่อน แต่ผมจะตั้งมันตรงไหนดีอ่ะ แบบถึงหาตั้งที่มันที่แบบมันพอดีพอดีอ่ะ เอาใกล้ๆแม่น้ำไหม ผมคิดว่าน่าเอาใกล้ๆแม่น้ำผม ทำยังไงมันถึงจะพอดีวะ แป๊บนึงนะ ตรงนี้น่าจะได้อยู่มั้งนะผม ตรงครับผมตรงไว้ตรงไหม เอาไว้สักประมาณ ตรงเดี๋ยวมันขอดูก่อนนะ ขออนุญาตนะหาที่ดีๆก่อนนะครับ ใช่จะเอาอย่างนี้ เปิบไป เปิบไป อันนี้คือผมสร้างบ้านอยู่นะครับผมตามสไตล์ของแต่ละคนนะครับ เอาไม้หมดนะผม ไม้หมดก็ไม่ต้องคิดมากครับแล้วก็ไป ต่อได้นะครับผม เดี๋ยวขอกินน้ำแป๊บนึง โอ้โหมัน มาดีมี ไอ้ไหนปืน เปลืองกระสุนมากเลยเนี่ย เปลืองกระสุนโคตรโคตรเลยครับผมโอ้โห เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ตรงนั้นทำไมรู้สึกเหมือนมันมีบ้านวะ เอาเริ่มมืดละใช้ไฟก่อนนะครับผม โอ้โห ถ้ามาตอนกลางคืนไฟผมมันจะชัดกว่านี้ครับผม เดี๋ยวเตรียมปืนไว้ก่อนเลย มีอะไรไหม โอ้เจอเหล็กดีเลยครับผม เจอกล่องพยาบาล ชุด อ๋อนี่เป็นค้อนนะผม คูณ9 หมดยัง โอ้ มีกล่องนี่นะ เจอไม้อีกอันหนึ่ง เก็บกระสุนดีกว่าผมสำคัญที่สุดละ โอ้ยมืดแล้วผม กลับบ้านก่อนนะ มาถึงแบบมันเริ่มมืดแล้วครับผม ก็เลยต้องรีบกลับบ้านนะผม บ้านอยู่ไหนวะ เฮ้ยบ้านผมอยู่ไหนอะ นั่นเจอแล้วเจอแล้ว ดูในแผนที่ได้ครับผม ไม้ก็ได้ไม่เยอะด้วย โอ้โห แค่เนี้ยหมดแล้วเหรอ โอ้โห มันเกินไปไหม โอเคผมงั้นผมขอจบเกมเพียงแค่นี้แล้วกันนะครับผม ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ